เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องคือมีมีเรื่องของตัวเองมาเล่าเล่าสู่กันฟังเล่าสู่ให้คนอื่นได้รู้ถึงถึงเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเกี่ยวกับคนใกล้ๆเคียงที่อยู่ในละแวกชุมชนที่ตัวเองอยู่
ครับในกรณีของการมีเรื่องของเราก็คือว่าเป็นการเล่าเรื่องของผ่านภาพถ่ายโดยสะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
เพื่อให้คนทั่วไปได้รู้จักโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่มุสลิมได้รู้จักว่าวิถีชีวิตมุสลิมมีอะไรบ้างครับ
พวกเราก็เป็นนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะเลือกเรียนนิเทศศาสตร์ด้วยกันค่ะเพราะว่าพวกเรารักอะไรที่เหมือนเหมือนกันก็เลยเอ่อเป็นการรวมกลุ่มกันขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบตอนเย็นๆอะไรประมาณนี้พอตอนเสร็จจากเรียนก็นัดมาคุยกันแล้วก็ว่าอยากจะไปถ่ายรูปที่ไหน แล้วก็ก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็พอตอนเสร็จก็อาจจะเอาภาพมาดูๆกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้ตอนแรก มันก็ไปเฉยๆครับไปเล่นๆครับแบบสนุกสนุกสนานนะครับแบบคลายๆเครียดก็ไปถ่ายเล่นๆเพราะว่าที่นี่มันมีแบบวิถีชีวิตมันเกี่ยวกับมุสลิมเนี่ยมันน่ามันน่าสนใจครับพอตอนต่อมาก็รวมกลุ่มกัน
กลุ่มโรตีแต่ออนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีความถนัดหรือว่าเขาอาจจะชอบอะไรบางอย่างเช่นการถ่ายภาพหรือการเล่าเรื่องหรืองานหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะมาทำงานด้วยกันครับซึ่งเราก็คิดว่าการที่เขามารวมกันพวกนี้มันมาด้วยด้วยความชอบพื้นฐานและหลังๆเราก็คิดว่าน่าจะหาอะไรให้เขาได้ได้เพิ่มเติมศักยภาพของเขาอะมากกว่าที่จะเรียนในห้องเรียนอันนี้ก็น่าจะเป็น เบื้องต้นนะครับที่เขามารวมตัวกันครับ
ช่วงแรกเนี่ยที่มันรวมกลุ่มเนี่ยมันมาจากที่ว่าเรามีความสนใจเหมือนเหมือนกันแต่ที่สำคัญคือว่า มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำของเราก็คือว่าเป็นการดึงพวกเราเข้ามาทำงานร่วมกับอาจารย์แล้วก็ทีมทีมงานกับพี่ดิบเซาซึ่งมันก็เป็นเครือข่ายของสื่อภาคประชาสังคมเหมือนกัน ก็เลยเป็นลักษณะของการทำงานแบบเครือข่ายร่วมกันนะครับจึงได้มีโอกาส ได้มาตั้งชื่อกลุ่มที่มันเป็นทางการแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันอย่างจริงจังนะครับกลุ่มโรตีแต่ออเราจะเน้นในเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนื้อหาเรื่องราวต่างๆในแง่มุมเล็กๆครับ ผ่านความสามารถด้านการสื่อสารที่เรามีอยู่ จากที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัย
อ๋อเราคิดว่า คนในพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากในการก้าวสู่อาเซียนค่ะเพราะว่าคนในพื้นที่ของเราส่วนมากเนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่เมื่อเข้าสู่อาเซียนแล้วเนี่ยเป็นศาสนาที่มีเป็นคนนับถือเป็นจำนวนมาก
ประชาคมอาเซียนจะมีมุสลิมอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านคน นี่คำว่ามุสลิมนี่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของอิสลามในอิสลามจะต้องมีวิธีปฏิบัติที่ต่างกันกับศาสนิกอื่น ที่สำคัญในภูมิภาคของอาเซียนทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของศาสนาอิสลาม แล้วก็พูดภาษามลายูและใช้ภาษามลายูเสียค่อนข้างจะเป็นส่วนมาก ดังนั้นเมื่อคนไทยเราซึ่งอาจจะขาดองค์ความรู้เรื่องเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาบ้างในช่วงระยะแรกๆการไปมาหาสู่ของคนในภูมิภาคนี้จะทำให้เราอาจจะล้าหลังกว่าสักนิดหนึ่งกับภูมิภาคประเทศอื่นเพราะเราค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความองค์ความรู้เรื่องของอิสลามหรือความเป็นมุสลิมในพื้นที่มากนัก ภาษาซึ่งอาเซียนสามร้อยล้านนี่จะพูดภาษามลายูซึ่งจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งที่สังคมไทยจะต้องรับรู้วิถีชีวิตที่อาจจะมีความแตกต่างผมเชื่อว่าหน้าด่านของประชาคมอาเซียนของประเทศไทยก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สังคมของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มากในเชิงบวกนะฮะก็จะทำให้ ทันต่อกระบวนการของการเข้าร่วมในสมาชิกประชาคมอาเซียนได้เป็นอย่างดีครับ
สิ่งที่ทำให้เห็นความเป็นมุสลิมก็เช่นหนึ่งก็คือการแต่งกายที่เราสามารถเห็นได้ชัดผู้หญิงอาจจะใส่
ปาคุม
ผ้าผ้าคลุมซึ่งเรียกว่าผ้าหยับแล้วก็อาจจะมีแบบปิดหน้าก็นั้นก็แสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็นมุสลิมเหมือนกันแล้วก็การใช้ชีวิตของเขาก็คืออาจจะแบบ มีการละหมาด ห้าเวลานี้เหมือนกับว่า เวลาไปที่ไหนๆก็จะเห็นมัสยิดหรือว่าเห็นสุเหร่าหรือว่าการเข้าไปประกอบพิธีกรรมอย่างเนี้ยค่ะ
มีแน่ในอนาคตเราจะเห็นว่ามุสลิมมาละหมาดแถวๆใต้ต้นไม้ก็ได้เพราะว่าบางที่มันไม่มีรองรับไม่มีสถานที่ละหมาดนะครับพอตอนเปิดอาเซียนปุ๊บมุสลิมก็จะเข้ามาแบบเยอะๆนะครับแบบในประเทศไทยก็อาจจะมาเยอะมากแล้วก็ถ้าสมมุติสถานที่ตรงไหนไม่รองรับที่ว่าจะให้มุสลิมละหมาดอาจจะเห็นใต้อะไรนะ
ต้นไม้
บริเวณใต้ต้นไม้
หรือว่าบริเวณอะไร
บริเวณลานกว้างบริเวณลานกว้างๆหรือว่าที่ตรงไหนสักแห่งครับก็จะเห็นอาจจะตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า จะไม่ค่อยคุ้นชินนะครับแต่ว่าถ้าสมมติในอีกสามปีข้างหน้าหรือว่าอีกสี่ห้าปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ปกติก็ได้นะ
ในแง่ของสถาปัตยกรรมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับมันสะท้อนถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมของสังคมด้วยเนื่องมาจากว่าในสังคมตรงนี้มันเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันมากในในด้านของหลายศาสนาอย่างเช่นเอ่อไทยไทยพุทธมุสลิมนะฮะนอกจากนั้นก็เรื่องของเชื้อชาติดังนั้นเราสามารถเห็นได้ว่าตามบ้านเรือนที่ผู้คนเดินทางหรือสัญจรไปมาเนี่ยบริเวณข้างทางเนี่ยเราจะเห็นสถาปัตยกรรมของเชื้อชาติหรือว่าศาสนาเนี่ยสอดแทรกอยู่ตามพื้นที่ต่างๆถ้าเกิดเราสังเกตดีๆครับ ในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดมีการเปิดอาเซียนเนี่ยสถาปัตยกรรมนี้จะเผยแพร่ไปสู่ที่อื่นยังไงผมคิดว่ามันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันมากกว่ามันจะทำให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้านรวมถึงเพื่อนบ้านก็จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราเนี่ยมากขึ้นมันจะนำมาสู่การแลกเปลี่ยนและจุดและสิ่งนี้มันจะหลอมรวมให้เราเป็นหนึ่งครับผมมองแบบนั้น
ตอนนี้นะคะเรากำลังรวมกลุ่มกันว่าเราจะไปถ่ายภาพกันที่ไหนดี แล้วก็ภาพที่ว่าเราจะลงไปถ่ายเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรได้บ้าง เพราะว่าอีกไม่กี่เอ้ยอีกสามปีข้างหน้าเนาะห้าแปดไงเออว่าเอ่อเรากำลังจะเปิดประชาคมอาเซียนกัน แล้วก็เราคิดว่า ชุมชนที่เราอยู่แล้วก็แหล่งที่เราอยู่เนี่ยมันมีความสำคัญมันมีมันมีภาพที่สามารถที่สื่อถึงความเป็นวิถีมุสลิมให้กับคนอื่นๆได้รับรู้
ปัตตานีมันก็มีหลายอย่างนะ
อืม
วัฒนธรรมสถาปัตยกรรมวิถีชีวิตอะไรประมาณนี้แหละ
เออ
เพราะ
เพราะว่า
เพราะที่นี่มันเป็นพหุไงมันมีทั้งหลายศาสนาหลายประเพณีก็คือมันจะมีที่ถ่ายรูปเยอะแล้วก็จะไปกันว่าจะมีสถานที่ อาชีพแล้วก็วัฒนธรรมที่มี
เราอยากที่จะนำเสนอภาพวิถีชีวิต ของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับคนอื่นได้รับรู้
เราต้องการ ให้คนนอก ที่ได้รับรู้เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเป็นชาวมุสลิมที่คนส่วนนอกที่ดูที่ได้รับรู้จาก สื่ออื่นๆเขาจะคิดว่าคนในสามจังหวัดชายแดนเป็นพวกรุนแรงแต่ที่จริงนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นครับยังมีมุมสวยงามมากมายที่ยังแฝงอยู่นะครับ
อีกอย่างหนึ่ง การพัฒนาที่จะเข้าสู่อาเซียนที่จะมาถึง คนไทยทุกคนเนี่ยค่ะก็ภาพนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคน อื่นๆในวงกว้างนะคะถ้าเราเข้าใจในมุมมองของวิถีชีวิตความเป็นมุสลิมมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่ว่าจะค้าขายแล้วก็เข้าใจความเป็นมุสลิมมากยิ่งขึ้นทำให้เรามีมิตรภาพดีๆแล้วก็ไมตรีดีๆให้ให้แก่กันเนี่ย
ที่นี่คือหาดตะโลกกาโปครับซึ่งมีเรือกอและจอดอยู่เรียงรายมากเลยครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรือกอและที่ชาวประมงในพื้นที่ใช้ในการหาปลาอะไรเนี่ยครับซึ่งมีลวดลายที่สวยงามมากเลยครับ
ผมอย่างแบบว่าคนต่างพื้นที่เข้ามาเขาก็ชอบกันครับเรื่องของลวดลายที่สวยอย่างเงี้ยครับ
ก็คือว่าภาพนี้ มันสามารถบ่งบอกถึงความผูกพันของคนที่นี่ครับ เพราะเพราะว่าคนที่นี่ส่วนมากเขาจะประกอบอาชีพเป็นชาวประมงครับ เย็นๆชาวบ้านจะพาลูกหลานมาเล่นน้ำที่นี่ครับเพื่อให้เด็กนั้นคุ้นชินกับ ทะเลครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดกือเซะนะคะ จังหวัดปัตตานีค่ะ เราก็รวมกลุ่มกันมาถ่ายรูปโบราณสถานแห่งนี้นะคะ ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่ว่า มีคุณค่าแล้วก็เป็นโบราณสถานที่ว่า เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีอีกที่หนึ่งค่ะที่น่าสนใจ
ผมคิดว่าได้แล้วนะ
ไหนดูดิ เฮ้ยสวยอ่ะ ในไอ้นั้นมันอ่ะอ๋อก็ล้มเนี่ย
ภาพที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะเป็นภาพส่วน มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะของมัสยิดกือเซะแต่ถ้าเกิดว่าสาเหตุที่ถ่ายภาพเนี้ยผมมองว่ามันมีมันแสดงความเป็นมัสยิดกือเซะได้ดีเพราะว่า อย่างเงี้ยครับภาพมุมโค้งเนี่ยมันจะเป็นสถาปัตยกรรมของอิสลาม ภาพส่วนโค้งพวกนี้มันจะทำด้วยมันจะเป็นอะไรอิฐเปลือยอิฐเปลือยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่า อ่ามัสยิดแห่งนี้สร้างไม่เสร็จ เราไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆทุกครั้งที่ลงพื้นที่ในเรื่องของการพูดคุย อย่างวันที่เราได้ลงไปคือเซเนี่ยครับเราก็ มีโอกาสได้พบกับกลุ่มดาวะใช่ไหมครับ
ดะวะ
กลุ่มดาวะซึ่งผมอย่างผมเนี่ยเป็นชาวพุทธนะฮะแล้วคือว่าอาจจะมีความเข้าใจน้อยกับกลุ่มกลุ่มนี้อะไรเงี้ยอย่างเนี้ยพอเราลงไปเราก็มีโอกาสได้พูดคุยทำให้เรารู้เรื่องราวของเขามากขึ้นอย่างเงี้ยฮะมันมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ทุกครั้งที่เราลงไปในพื้นที่อะฮะ
ดะวะ ผมได้รูปหนึ่งคือ ที่มัสยิดกือเซ่ครับจะมี ดะวะแล้วก็เด็กคอยาวๆแล้วก็ background จะเป็นมัสยิดกือเซ่แบบมีอิฐเก่าๆกับ คน มีอายุหน่อยนะกับ คนมีอายุกับ เอ่อมัสยิดเก่าๆมันรู้สึกว่ามันขลังๆภาพมันน่าสนใจดีในส่วนตัวนะครับ
ส่วนภาพที่หนูประทับใจที่ว่าลงไปถ่ายก็คือว่าภาพ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานอยู่ใน ในมัสยิดกลางเนี่ยค่ะซึ่งภาพนี้จะสื่อถึงความเป็นมุสลิมได้ดีมากก็คือที่เห็นได้ก็คือจากการแต่งกายและก็การอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยค่ะซึ่งเป็นวิถีชีวิตมุสลิมที่ทุกคนต้องเรียนรู้
คัมภีร์
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ครับคือตอนนี้ผมเลือกที่จะถ่ายเงาของมัสยิดกลางปัตตานีนะครับเพราะว่ามันสวยงามนอกจากสถาปัตยกรรมที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันของมัสยิดกลางปัตตานีแล้วนะครับพอตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะเห็นเงาของมัสยิด กลางที่กระทบ น้ำสระน้ำหน้ามัสยิดกลางนี่นะครับมันเป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเสนอให้ คนอื่นได้เห็นนะครับ
เราคิดว่าการที่ว่าเราสื่อสารด้วยภาพถ่ายเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนนอกพื้นที่ได้มองอะไรที่ว่าแบบมันลึกขึ้นถ้าเราเกิดไปสื่อสารด้วยคำพูดเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะนำภาพถ่ายเพื่อที่จะไปเผยแพร่กับคนอื่นได้รับรู้
ภาพถ่ายนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะเข้าใจได้เร็วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบสื่ออื่นเราอาจจะต้องมาดูนานๆหรือว่าอาจจะต้องมาอ่านแต่ว่าเป็นภาพถ่ายปุ๊บถ่ายมาปุ๊บโป้งเลยครับเห็นปุ๊บนี่เลยรู้เลยว่าเขาทำอะไรกันอะไรประมาณนี้
อีกอย่างภาพถ่ายก็เราสามารถที่ว่าจะเก็บไว้ได้นานเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ ไม่เหมือนสื่ออื่นๆสื่ออื่นๆมาแล้วก็ผ่านพ้นไป
ผมคิดว่าบางครั้งการที่สะท้อนภาพอะไรที่ง่ายๆออกมาภาพพื้นๆที่หลายๆคนไม่กล้าเข้ามาสัมผัสในพื้นที่เนี่ยให้คนอื่นได้ดูเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ที่เป็นอีกหนึ่งทางออกหนึ่งสำหรับการสะท้อนความเป็นจริงของที่นี่ออกไปครับ
อย่างเช่นแบบ วัฒนธรรมประเพณีสถาปัตยกรรม มันมันสวยนะแล้วพูดถึงมันมันสวยมันน่าสนใจมากเลย มันอาร์ตนะมันอาร์ต <laughs> มันสวยจริงๆเราได้นำภาพที่เราถ่ายจากพื้นที่นี้นะครับได้นำเอาไปสื่อสารในนิทรรศการภาพถ่าย ของไทย พี บี เอส คืออะไรนะ Media at Young ใช่ไหมครับแต่ก็ ในกลุ่มของเราก็ไม่ได้ไปหมดทุกคนแล้วครับแต่ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยติดภารกิจของตัวเองแล้วก็เราก็ได้ส่งตัวแทนให้นูฮาเนี่ยไปเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ
เยาวชนทั่วทั้งสี่ภาคของประเทศไทยนะคะได้มารวมตัวกันเพื่อเรียนรู้การทำสื่อนะคะในหัวข้อของอาเซียนซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นนะคะก็ได้มีการเลือกทำประเด็นที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะและวันนี้เองค่ะในงาน Media at Young นะคะเราก็ได้มีการนำเสนอนะคะผลงานของน้องๆนะคะรวมไปถึงการจัดนิทรรศการของบูธต่างๆนะคะ
ภาพที่ว่าเรานำมาถ่ายมามาถ่ายทอดเนี่ยค่ะจะเป็นภาพวิถีความเป็นมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคือเราอยากจะบอก ให้เพื่อนได้รู้นะคะว่าต่อไปเนี่ยอาเซียนเข้ามาประเทศที่ว่าคนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีคนนับถือมากค่ะก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยก็คือแบบเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับความเป็นอาเซียนของเราในในสิ่งที่จะเข้ามาในสามปีข้างหน้า
ก็หลังจากที่ได้มาดูนิทรรศการแล้วเนาะมันก็เหมือนบางครั้งมันก็คล้ายคล้ายกัน แต่บางทีมันในในในยะที่มันคล้ายกันอะมันมีความแตกต่างซ่อนอยู่อะค่ะ ซึ่งแบบ มันแยกเออ
เป็นความเหมือนที่ที่แตกต่างที่มันลงตัวครับ
มันแยกออกจากกันไม่ได้อะมันก็อยู่ เราก็รู้สึกว่ามันลงตัวเนาะมันมันอยู่ด้วยกันได้
เป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกันได้
แล้วภาพเรือเนี่ยนะคะ
ค่ะภาพเรือนี้นะคะ เป็นภาพเรือกอและค่ะน้องเคยได้ยินไหมคะเรือกอและจะเป็นขึ้นชื่อมากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นเรืออย่างนี้เลยออกไปหาปลาค่ะอ๋อในลายเนี้ยค่ะ ใน ตัวเรือเนี่ยค่ะลายที่เห็นเนี่ยค่ะจะมีความน่าสนใจอยู่มากค่ะเพราะว่าลวดลายเนี่ยค่ะจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง ลายไทยลาย มาลายูแล้วก็รวมไปถึง Islamic art นะคะ ก็ส่วนมากลายไทยก็จะมีลายกระหนกลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลายมาลายูก็จะเป็นลายเถาลายอะไรมาผสมผสานกัน ภาพที่เรานำมาถ่ายก็มันก็เป็น สิ่งหนึ่งที่สามารถเล่าเรื่องในความเป็นมุสลิมได้คือทำให้เขาเนี่ยได้รับรู้อย่างน้อยก็ได้ถ่ายทอดความเป็นอาเซียนว่าเราจะได้แบบ คุ้นเคยคุ้นชินกับ ความเป็นมุสลิมของเรามากกว่าที่ว่าเราจำกัดอยู่ในวงแคบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่อาจจะอยู่ห่างจากความเป็นมุสลิมออกไปภาพนี้ก็สามารถที่เราจะทำให้ให้เขาคุ้นชินแล้วก็เคยชินกับอาเซียนที่กำลังจะเข้ามา
การที่เราได้มาดูภาพที่พี่นูฮาเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังเนี่ยเราก็เข้าใจถึงความเป็นมุสลิมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงแล้วก็เขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเราเลยอาจจะมีมุมหลายๆมุมที่แตกต่างที่แบบเป็นเป็นด้านดีด้วยซ้ำไปค่ะ
จากที่เราไม่เคยรู้เลยเราก็รู้ว่าชาวมุสลิมเขาทำเกี่ยวกับการประมงมีเรือเป็นของเขามีลวดลายที่สวยงามเนี่ยค่ะถ้ายิ่งคนต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมคะ
นี้ ปัตตานีก็จะเป็นหัว
เราก็ยิ่งต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ
หัวเรือด้านบนนะคะหัวเรือด้านบนแล้วก็จะเป็นด้านท้ายด้านท้ายที่มันจะไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นท้าย
พวกเขาให้มากที่สุดอะค่ะ เท่าที่เราจะทำได้
แรงงานทุกคนนะครับก็เป็น
บรรยากาศในวันนั้นนะคะกับการจัด ภาพนิทรรศการของเรานะคะก็คนหลากหลายพื้นที่มาเรียนรู้ภาพถ่ายของเราเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็เพื่อนๆต่างพื้นที่เนี่ยก็ให้ความสนใจรวมทั้งสื่ออื่นๆก็ให้ความสนใจภาพถ่ายของเราเป็นอย่างมากบางคนนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามุสลิมเขาทำอะไรกันหรอภาพนี้ค่ะก็คือเราก็สามารถที่ว่าจะอธิบายได้ว่านี่เขากำลังละหมาดเขากำลังประกอบศาสนกิจที่คนนับถือศาสนาอิสลามทุกคนต้องปฏิบัติแล้วก็เขาบางคนอาจจะไม่รู้ว่า มีสถาปัตยกรรมอย่างนี้ด้วยหรอในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีสิ่งสวยงามอย่างนี้ด้วยหรอมีวิถีชีวิตที่มันปกติอย่างนี้หรออะไรเงี้ยค่ะ
ในความเป็นจริงมีความพยายามของหลายองค์กรหลายสถาบันได้ดำเนินการเรื่องของการสร้างความเข้าใจของคนภูมิภาคต่างๆแต่มันมันยังไม่เพียงพอถ้าเราเข้าใจสังคมมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญว่า ต่อไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นและจะเห็นมากขึ้นเมื่อมีเด็กนักศึกษารุ่นใหม่ได้กระทำความเข้าใจเหล่านี้ผมคิดว่าเราจะต้องเปิดใจให้กว้างเพื่อที่จะรับรู้แนวคิดของเด็กว่าเขาคิดยังไงกับเพื่อนบ้านของเขานี่คือสิ่งที่จะผมคิดว่าสำคัญมากแล้วก็น่ายกย่องเด็กๆเหล่านั้นที่จะสื่อให้สังคมได้เข้าใจครับ
ผมว่าภาพของผมที่ได้สื่อไป ที่ผมได้ถ่ายในพื้นที่นะเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของคนนอกพื้นที่ได้เลยแหละผมว่า
ถ้าเกิดคุณพลาดไปคุณอาจทัศนคติของคุณหรือว่ามุมมองของคุณก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงว่าจะเป็นทัศนคติเดิมๆความเชื่อเดิมๆหรือว่ามุมมองเดิมๆถ้าเกิดมุมมองเดิมๆของคุณเป็นด้านบวกอยู่แล้วการที่คุณพลาดคงไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามุมมองเดิมๆของคุณเป็นมีทัศนคติด้านลบต่อคนในพื้นที่อย่างเงี้ยผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดคนคนที่ดูเนี่ย ทัศนคติจะเปลี่ยนไปผมเชื่อแบบนั้น